บทที่ 3 โรคความสึกหรอของร่างกาย ในบทนี้จะกล่าวถึงโรคกระษัยซึ่งเป็นโรคที่ทำให้ร่างกายเกิดความสึกหรอจะบังเกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆดังคัมภีร์ต่อไปนี้ คัมภีร์กระษัยมี2ประเภท แบ่งได้26จำพวกคือ ประเภทที่1กระษัยเกิดเป็นอุปาติกะโรคมี18จำพวกประเภทที่2กระษัยเกิดแต่กองธาตุสมุฏฐานมี8จำพวก อาการของกระษัยประเภทที่1กระษัยที่เกิดเป็นอุปาติกะโรค18จำพวกคือ 1. กระษัยล้น เกิดด้วยน้ำเหลืองโดยกำลังวายโยพัดให้เป็นฟองแล้วข้นเข้าเป็นก้อนกระทำให้ท้องลั่นขึ้นลั่นลง ข้างขึ้นให้แดกอก ข้างแรมให้ถ่วงหัวเหน่า ดังจะขาดใจตาย 2. กระษัยราก บังเกิดเพื่อลมร้อง ให้อาเจียนลมเปล่า และลั่นอยู่ในอุทรดังจอกจอก ให้ตึงทั้งกายดุจบุคคลเอาเชือกมารัดไว้ให้ผู้นั้นร้องครางอยู่ทั้งวันทั้งคืนมิได้ขาดดังจะขาดใจตาย 3. กระษัยเหล็ก มีอาการกระทำให้หัวเหน่าและท้องน้อยแข็งดุจดังแผ่นศิลา ให้ไหวตัวไปมามิได้ครั้นแก่เข้าแข็งลามขึ้นไปถึงยอดอกให้บริโภคอาหารไม่ได้ให้ปวดขบดังจะขาดใจตาย 4. กระษัยปู เกิดเพื่อโลหิตคุมกันมีสันฐานดังปูทะเล เข้ากินอยู่ในกระเพาะข้าว ให้ปวดขบอยู่ท้องน้อยเป็นกำลังบริโภคอาหารทับลงไปเมื่อใดค่อยสงบลง ครั้นสิ้นอาหารแล้วกระทำให้ขัดอยู่ในลำไส้ อั้นไปทั้งท้องเจ็บดังจะขาดใจ 5. กระษัยจุก กล่าวคือวายโยเดินแทงเข้าไปในเส้นเอ็นภายใน เป็นอาคันตุกวาท และให้เส้นนั้นพองขึ้นในท้องให้จุก ให้แดกดังจะขาดใจนอนคว่ำร้องอยู่เป็นนิจจะนอนหงายมิได้ ให้ทุกขเวทนาเป็นกำลัง 6. กระษัยปลาไหล ครั้นนานเข้าจึงกระทำโทษ เอาหางซอนลงไปแทงเอาหัวเหน่า และทวารหนักทวารเบา ให้ขัดอุจจาระปัสสาวะ ให้ปัสสาวะเหลืองดังขมิ้น บางทีแดงดังน้ำฝางต้ม ดังน้ำดอกคำ และตับกระษัยนั้นพันขึ้นตามลำไส้ เอาหัวแผงขึ้นไปถึงชายตับและกระเพาะข้าว ถ้าบริโภคอาหารลงไป ตัวกระษัยก็กัดเอาชายตับ ชายม้าม เจ็บปวดยิ่งนัก บางทีให้เมื่อยขบทุกข้อทุกกระดูก บางทีขนชูดุจไข้จับ 7. กระษัยปลาหมอ มีจิตวิญญาณเกิดขึ้นในลำไส้ ถ้าข้างขึ้น ตัวกระษัยบ่ายศีรษะขึ้นมา กัดเอาชายตับชายม้ามและปอด ทำให้จุกแดก ถ้าข้างแรม ตัวกระษัยบ่ายศีรษะลงในท้องน้อยและหัวเหน่า ทำให้ขัดอุจจาระ ปัสสาวะ เจ็บปวด เวทนาเป็นกำลังให้ร้องครวญคราง อยู่ดังจะขาดใจตาย 8. กระษัยปลาดุก เกิดขึ้นเพื่อโลหิตและน้ำเหลืองระคนกัน มีจิตวิญญาณดังปลาดุก เกิดขึ้นในกระเพาะข้าว ถ้าสตรีจับมดลูก มีสันฐานดังหญิงตั้งครรภ์ได้ 7-8 เดือน บางทีแทงไปซ้ายไปขวา ถ้าข้างขึ้นยันไปยอดอกให้เจ็บอก ต้องสมมุติได้ บางทีให้หอบให้สะอึก ถ้าข้างแรม เลื่อนลงมาท้องน้อย และหัวเหน่า บางทีต่ำลงไปกระดูกสันหลัง ตึงลงไปต้นขาทั้งสองข้าง มิทันรู้ก็ว่ามีครรภ์ 9. กระษัยปลวก เกิดขึ้นเพื่อสันทฆาต กระทำให้ปวดขบทรวงอก ดังจะขาดใจตาย เป็นแล้วหายไป1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ก็กลับเป็นอีก เป็นอย่างนี้หลายครั้งหลายหน ครั้นนานเข้า ทำให้ผิวเนื้อขาวซีด และเผือดผอมแห้งลง มิทันรู้ว่าฝีปลวก ต่างกันตรงที่ฝีปลวกมีหนอง กระษัยปลวกไม่มีหนอง 10. กระษัยลิ้นกระบือ เกิดเพื่อโลหิตลิ่ม ติดอยู่ชายตับเป็นตัวแข็งยาวออกมาจากชายโครงด้านขวามีสันฐานดังลิ้นกระบือ กระทำให้ครั่นตัว ให้ร้อน ให้จับเป็นเวลา ให้จุก ให้แน่น บริโภคอาหารไม่ได้ นอนไม่หลับเป็นนิจ ให้กายซูบผอม แห้งไป ครั้นนานเข้ากระษัยแตกออกเป็นโลหิต น้ำเหลืองไหลซึมไปในลำไส้ใหญ่ ไส้น้อย ให้ไส้พองท้องใหญ่ ได้ชื่อว่ามารกระษัยรักษายาก นานไปกระษัยแตกออกแก้ไม่ได้ ให้แก้แต่ยังเป็นลิ้นกระบือ 11 กระษัยเต่า เกิดเพื่อดานเสมหะ ตั้งอยู่ชายโครง ซ้ายขวาเท่าฟองไข่ แล้วลามขึ้นมาจุกอยู่ยอดอก กระทำให้เจ็บทุกเวลาน้ำขึ้น ให้กายซูบผอม ผิวเนื้อเหลืองดังขมิ้น ครั้นนานเข้า ทำให้โลหิตตกทวารหนัก ทวารเบา โทษทั้งนี้ คือกระษัยแตกออก ให้เป็น อสาธิยโรค 12 กระษัยดาน ตั้งอยู่ยอดอก แข็งดังศิลา ถ้าตั้งลามลงไปถึงท้องน้อยเมื่อใด กระทำให้ร้องคราง อยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ถูกเย็นเข้าไม่ได้ ถ้าถูกร้อนเข้า ค่อยสงบลงหน่อย แล้วกลับปวดอีก ให้จุกเสียดแน่นหน้าอก บริโภคอาหารมิได้ ถ้าลามลงถึงหัวเหน่าเมื่อใด เป็นอติสัยโรค รักษามิได้ ถ้าจะรักษาต้องรักษาแต่ยังมิลงถึงหัวเหน่า 13 กระษัยท้น เกิดเพื่อบริโภคอาหารเมื่อท้องว่างอยู่ และยังมิบริโภคอาหารก็สงบเป็นปกติดี ครั้นบริโภคอาหารเข้าไป น้อยก็ดี มากก็ดี จึงกระทำให้ท้นมาอยู่ยอดอก บางที ให้อาเจียน บางทีให้แน่นหน้าอกและชายโครง ให้หายใจไม่ตลอดท้อง ดังจะสิ้นใจ แล้วกระทำให้แน่นขึ้นมา แต่ท้องน้อย ชักเอากระเพาะข้าวแขวนขึ้น 14 กระษัยเสียด เกิดเพื่อลมตะคริวขึ้นมาแต่แม่เท้า ขึ้นตามเส้นตะคริว ทำให้ปวดสะดุ้งทั้งตัว แล้วขึ้นเสียดเอาชายโครงทั้งสอง ให้ร้องดังจะขาดใจ บางที ให้ขบไปทั่วทั้งตัว ถ้าจะรักษาให้นวดเสียก่อน ให้คลายแล้วจึงแต่งยาให้กิน 15 กระษัยเพลิง ไฟ เกิดเพื่อเตโชธาตุ3ประการ คือ 1. สันตัปปักคี 2. ชิรนคี 3. ปริไทหักคี ทั้งสามนี้กระทำให้จับแต่เวลาบ่าย ให้จักษุแดง ให้เจ็บอยู่ยอดอก มักเป็นฝีมะเร็งทรวง ให้บวมหน้าบวมท้อง ให้ตัวเย็น แต่ร้อนในดังไฟเผา ตั้งเหนือสะดือ3 นิ้ว ให้จุกอก ให้แดกอก ให้เสียดสีข้างจะไหวตัวก็มิได้ จับเส้นปัตตคาต ปวดขบเป็นกำลัง บริโภคอาหารเข้าไปให้ผะอืดผะอม ให้ท้องขึ้น และไม่ผายลม ให้แน่น บริโภคอาหารไม่ได้ ให้เหงื่อตกทุกเส้นขน 16 กระษัยน้ำ เกิดเพื่อโลหิต น้ำเหลือง เสมหะ ประการใดประการหนึ่ง ถ้าเป็นทั้งสามเรียกว่ากระษัยโลหิต กระษัยเลือด ถ้าสตรีตั้งใต้สะดือ3 นิ้ว ถ้าบุรุษตั้งเหนือสะดือ3 นิ้ว ถ้าสตรีแจ้งในคัมภีร์มหาโชตรัต บุรุษแจ้งในคัมภีร์มุจฉาปขันธิกา กระษัยนี้ถ้าบังเกิดในผู้ใด ทำให้ปวดขบถึงยอดอกดังจะขาดใจ แล้วตั้งลามขึ้นไป ดังฝีมะเร็งทรวงและฝีปลวก 17 กระษัยเชือก ตั้งขึ้นแต่หัวเหน่าอย่างถึงหัวใจ แข็งดุจเหล็ก ให้แน่นชายโครงเป็นกำลัง ให้จุกเสียด ให้ขัดอุจจาระ ปัสสาวะ และปัสสาวะดำเป็นมัน กระทำให้บริโภคอาหารมิได้ ให้อิ่มไปด้วยลม ให้จับเป็นเวลา บางทีให้ร้อน บางทีให้หนาว ต่อนวดจึงคลายลงหน่อย ถ้ามิได้นวดให้ตึง จะย่อตัวก็ไม่ได้ ดุจบุคคลเอาเหล็กมาเสียบไว้ มีความเวทนาเป็นกำลัง 18 กระษัยลม เกิดเพื่อลม6จำพวก 1. เกิดเพื่อลมในไส้ เป็นดานกลมเข้าประมาณเท่าลูกในตาล เมื่อนานเข้าให้แข็งไปทั้งสองข้าง ให้จุกเสียดแน่นในอก 2. เกิดเพื่อลมนอกลำไส้ ให้แล่นเข้าในกระดูก ให้เมื่อยขบในกระดูก ดังจะแยกจากกัน 3. เกิดเพื่อลมทั่วกาย ลมอันนั้นประมวลกันเข้า ตั้งอยู่เหนือสะดือ เท่าลูกมะเดื่อ ให้จุกเสียดแน่นอกเป็นกำลัง 4. เกิดเพราะลมอุทรวาท เกิดแต่ปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะ เมื่อจะเป็นแก่บุคคล ลมนั้นพัดอยู่เพียงยอดอก แล่นเข้าลำไส้ให้เป็นเม็ด ในลำไส้มักให้เป็นฝีรวงผึ้ง เจ็บปวดพ้นประมาณ 5. เกิดเพื่อลมที่พัดจากกระหม่อมถึงปลายเท้า หากพัดไม่ตลอด ตันอยู่แค่ไหนให้เจ็บอยู่แค่นั้น 6. เกิดเพื่อลมที่ตั้งอยู่4แห่งคือ 1. ใต้สะดือ1แห่ง 2. เหนือสะดือ1แห่ง 3. ริมสะดือซ้าย1แห่ง 4. ริมสะดือขวา1แห่ง อาการของกระษัยประเภทที่2 เกิดแต่กองสมุฏฐานธาตุมี8จำพวก 1. กระษัยกล่อนดิน เมื่อบังเกิดตั้งเป็นก้อนขึ้นที่หัวเหน่าซ้ายหรือขวา แล้วเลื่อนลงมา อัณฑะกำเริบฟกขึ้น จับต้องเข้ามิได้ จะกระทบผ้านุ่งก็มิได้ ให้เจ็บเสียวตลอดถึงหัวใจให้เสียวตามราวข้างและทรวงอก ให้ปวดขบในทรวงอกเป็นกำลัง ให้เจ็บไปทั่วสรรพางกาย 2. กระษัยกล่อนน้ำ เกิดเพื่อกองอาโปธาตุคือโลหิต น้ำเหลือง เสลด อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดทั้งสามเรียกว่ากระษัยโลหิต ถ้าสตรีเกิดใต้สะดือ3 นิ้ว ถ้าบุรุษเกิด ตั้งเหนือสะดือ3 นิ้ว ทำให้ท้องใหญ่ ดุจกันกับสตรี เหมือนกับกระษัยน้ำที่ได้กล่าวแล้ว กระษัยนี้เกิดขึ้นแก่บุคคลใดแล้ว กระทำให้ปวดขบยอดอก ให้เจ็บปวดดังจะขาดใจตาย บางทีตั้งลามขึ้นไปถึงตับและหัวใจ เป็นดุจฝีมะเร็งทรวงและฝีปลวก 3. กระษัยกล่อนลม เมื่อกำเริบนั้นข้างขึ้นข้างแรมเหมือนกัน ถ้าเวลาเช้าคลายสักหน่อยดุจคนดี เวลาบ่ายจึงกระทำให้จุกขึ้นมา แล้วกัดขบตอดในทรวงอก ให้ร้อนในอก ให้ตัวเย็นยิ่งนัก แล้วให้ปวดขบเป็นกำลัง ถ้าบริโภคอาหารใด สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นสิ่งอันร้อนจึงคลายสักหน่อย 4. กระษัยกล่อนไฟ กล่าวคือ เพลิงธาตุทั้งสี่มิได้เป็นปกติ จึงให้วิปริตแปรได้ต่างๆ บางทีให้ตั้งในนาภีและทรวงอก กระทำให้แน่นหน้าอก บริโภคอาหารมิได้ บางทีให้จักษุปวดดังจะขาดใจตาย บางทีให้เสโทตกทุกเส้นขน ทำให้จักษุแดง ให้รุมเจ็บอยู่ที่ยอดอก ให้จับแต่เวลาบ่าย ทำให้บวมหน้า บวมหลัง บวมเท้า ถ้าบวม3อย่างรักษาไม่ได้ 5. กระษัยกล่อนเถา เกิดเพื่อลมสันทคาตและปัทคาตแล่นเข้าในลำไส้ ให้เส้นพอง แข็ง ขวางอยู่หัวเหน่ามาบรรจบเกลียวข้าง ถ้าผู้ชายขึ้นข้างขวา หญิงขึ้นข้างซ้าย เสียดตามชายโครงถึงยอดอก ปวดขบในอก เสียวตลอดถึงลำคอ บางทีอาเจียนแต่น้ำลาย ถ้าอาเจียนออกมา อาการปวดทุเลา ทำให้อาการดุจฝีปลวก ฝีมะเร็งทรวง ผิดกันที่น้ำมูด ถ้าเป็นกระษัย น้ำมูดแดงติดจะเหลือง เอาถ้วยรองไว้ดู ถ้ามันนอนก้นสีดังน้ำปูนกินหมาก ถ้าฝีสีดำ โรคนี้เป็นเพราะกินของคาวหวานนัก เป็นเป็นหายหาย ประมาณ 13-14 ปีแล้ว กลายเป็นมารกระษัยรักษาไม่ได้ ให้แก้แต่ยังอ่อน กระษัยน้ำ กระษัยลม กระษัยไฟ เหมือนที่กล่าวแล้ว ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมดมีดังนี้ 1. สมอดีงู หนัก 20 บาท 2. สมอไทย หนัก 20 บาท 3. แสมทะเล หนัก 10 บาท 4. แสมสาร หนัก 10 บาท 5. ใบมะกา หนัก 10 บาท 6. ใบมะดัน หนัก 10 บาท 7. ขี้เหล็ก หนัก 10 บาท 8. เกลือ หนัก 10 บาท 9. บอระเพ็ด หนัก 10 บาท 10. รากช้าพลู หนัก 10 บาท 11. แก่นลั่นทม หนัก 5 บาท 12. รากเจตมูลเพลิง หนัก 5 บาท 13. ดีปลี หนัก 5 บาท 14. กระเพรา หนัก 5 บาท 15. ดินประสิว หนัก 5 บาท 16. ยาดำ หนัก 5 บาท 17. สะค้าน หนัก 5 บาท 18. ส้มป่อย หนัก 5 บาท 19. เถาวัลย์เปรียง หนัก 5 บาท 20. ใบมะขาม หนัก 5 บาท 21. ดอกคำฝอย หนัก 5 บาท 22. เทียนทั้ง 9 หนัก 2 บาท 23. ฝักราชพฤกษ์ หนัก 3 ฝัก วิธีปรุง นำตัวยาทั้งหมดมาต้มรวมกัน วิธีรับประทาน วันละ 3 ครั้งก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนักเบา ครั้งละ 2-3 ช้อนโต๊ะ